สวัสดีครับครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้พ่อมหาได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นพิมพ์ใหญ่ชายจีวรบาง บล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์เป็นพระยุคปลาย เนื้อนี่เหลืองขมิ้นนะเพื่อนๆองค์นี้เป็นองค์เนื้อเหลืองขมิ้น เรามาดูด้านหลังนะหลังดอกพิกุลท่านว่าอย่างนั้นนะ พระอุโบสถวัดระฆังในครั้งเก่าก่อนเนี่ยหรือพระ ในสมัยโบราณเนี่ยเขานิยมปลูก ต้นพิกุล ข้างกำแพงแก้วทั้งสี่มุม ตามตำนานก็บอกว่าเนี่ย ลมพัดดอกพิกุลใบพิกุลแห้งหล่นลงมาในเขตกำแพงแก้วนะเพื่อนๆ เจ้าพระคุณก็เอาไปตากบดผสมลงเป็นมวลสาร จึงเป็นที่มาว่าหลังดอกพิกุลนะเพื่อนๆ แต่ละดอกเนี่ยก็จะมีรัศมีออกจากดอกพิกุลนะสังเกตดูดีๆนะเพื่อนๆเนี่ย ดอกพิกุลแต่ละดอกนี่แหละตรงเนี้ยเราจะเห็นรัศมีกระจรกระจายออกมา ขอบข้างก็ปีแยกเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม ขอบข้างนี่ปีแยกนะครับ เรามาดูด้านข้าง เห็นไหมครับเพื่อนๆด้านข้างเนี่ย ป่าจากด้านหน้าเนี่ยคือด้านหน้าป่าจากด้านหน้าไปด้านหลังเนี่ย เราจะเห็นร่องรอย เห็นรู เห็นรอยบิดเบี้ยวนะ ขยิกขยักขแยกขย้น ปริแยกแตกร้าวราน นะ ที่ครูบาอาจารย์ท่านบอก เรามาดูด้านข้างเนี่ย เกศของพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยบางองค์ก็แทง ลักษณะแทงทะลุซุ้มขึ้นไป ข้างบน บางองค์ก็เป็นลักษณะพาดผ่านนะ พาดผ่านซุ้มระฆังไป องค์นี้เห็นหูข้างเดียวรำไรนะ ทางด้านขวามือเราเนี่ยขวามือเราซ้ายของพระเนี่ย เราจะเห็นเป็นลักษณะติ่งหู อยู่ตรงนี้เลือนลางนะครับ เราก็จะเห็นลักษณะเนี่ยไหลตกทั้งสองข้างเลยนะเพื่อนๆนี่ ไหลตกทั้งสองข้างเลย ปลายพระบาทเนี่ยก็จะตรงกับมุมข้อศอกแขนเนี่ย เห็นไหมครับ ฐานสิงห์เนี่ย เป็นคมฝานเลยนะเพื่อนๆนี่ โยลงมาเล็กน้อยก็สะบัดขึ้นเห็นไหมครับ แล้วก็ โยตรงกลางเล็กน้อยนะ โยตรงกลางเล็กน้อย ฐานหมอนรองสิงห์นี่ก็ อวบใหญ่คมชัดนะ อาจารย์ตรีมไว้ท่านได้กล่าวไว้ที่พ่อใหญ่มหาก็เคยนำมาแสดงของวัตถุแต่ละชิ้นตัวอย่างแต่ละอันเนี่ย ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะ เพื่อนๆลอง เสียสละเวลาลองกดเข้าไป ดูนะพ่อใหญ่มหาทำไว้แล้วหลายคลิปนะที่เกี่ยวกับวรรณะสี ของพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย นะครับ ท่าน มวลสารนี้ก็ไม่เหมือนกันหรอกครับ แต่ละบล็อกพิมพ์นี่ก็จะแบ่งมวลสารออกไปเรื่อยๆตามแต่ ที่ท่านเจ้าพระคุณท่านจะ เห็นสมควรนะ อย่างองค์เนี้ย ก็อยู่ในหนึ่งเป็นจภาคีด้วยนะ แล้วก็สีเหลืองก็เหลืองฟักทองเหลืองขมิ้น สีแตกลายงาแตกลายสังคโลกแตกราก ผักชีนะ หรือแม้กระทั่งสีมะกอกสุกนะ สีแตกลายไข่นกประหลอดอย่างเงี้ยเพื่อนๆ หรือแม้กระทั่งสีเหลืองขมิ้นเนี่ยที่พ่อใหญ่มหาถืออยู่เนี่ยนะครับ สิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเกิด แบบไหนในองค์พระ ความเป็นธรรมชาติต้องมาอันดับหนึ่งนะเพื่อนๆดังที่พ่อใหญ่มหาได้กล่าว ความเป็นธรรมชาติเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าไม่เป็นธรรมชาตินี้ก็จะไม่ขึ้นนะ เพื่อนๆดูดอกพิกุลแต่ละดอกก็จะมีรัศมีออกจากดอกนะเห็นไหมครับเพื่อนๆนับดูใน9นะ เห็นไหมครับนี่แต่ละช่องแล้วนับดูได้ นี่คือความงามที่เป็นธรรมชาติที่พ่อใหญ่มหาได้กล่าวแล้ว ได้เอ่ยถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเอาเข้ากล้อง ขยายกำลังสูงดูไปพร้อมกันแล้วจะเห็นเป็นเช่นไรนะ เพื่อนๆหลายท่าน ขอบคุณมานะครับแล้วก็ดูภาพเป็นแล้วพ่อใหญ่มหาก็ได้อ่านทุกคอมเมนต์นะ ดีใจที่เพื่อนๆได้ติดตามแล้วก็ ทักทายกันมาแล้วก็ดูภาพเป็น เห็นพระออกบอกพระได้ก็ ถือว่าพ่อใหญ่มหาก็ประสบผลสำเร็จแล้วครับ ทุกคนก็มีคติประจำใจ พ่อใหญ่มหาย้ำอยู่เสมอนะครับพระแท้เนี่ย แท้ที่องค์พระนะ แท้คนเดียวเดียวกับเก๊สากลนะพ่อใหญ่มหา ถือคติแบบนั้นนะสบายใจเวลาเราดูเราส่อง เห็นไหมครับ เม็ดแดง ตกท้องช้างนะพาดผ่านซุ้มระฆัง สะบัดพริ้วเลยทีเดียว นะครับ รักแร้เซารักแร้เป็นลักษณะนะครับเหมือนง่ามยางกระติกเลยนะครับ ยกสูงขึ้น มือขวาทับมือซ้ายวางไว้ที่หน้าตักเห็นไหมครับ ลักษณะการเอามือวางทาบลง ดูแล้วเนี่ยมันเป็นธรรมชาติมันเป็นสวยงามนะครับองค์นี้ ดูลักษณะการยกไหล่หรือว่าไหล่ตกทั้งสองข้างท่านก็สวยงามนะครับ สวยงามเป็นธรรมชาติ เดี๋ยวพ่อใหญ่มหาจะให้ดู ขยายกำลังสูงแบบชนิดใกล้ๆกัน เห็นไหมครับ แต่ละดอกก็จะมีรูเล็กรูน้อยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ รูเล็กรูน้อยอย่างเงี้ย คาบ เรียกว่าฟองเต้าหู้ เห็นไหมครับ เกิดขึ้นประปรายเลยทีเดียว เรามาดู กล้องกำลังสูงแบบใกล้ๆกันอีกรอบหนึ่งนะนี่ใกล้ๆนะใกล้สุดแล้วนะเพื่อนๆ พันเอกเนี่ยเห็นไหมครับนี่เม็ดแดงเม็ดดำเห็นชัดเลยนะ เม็ดหยก เห็นไหมครับ รอยปีแยกรอยแตกของท่านนี่สวยงาม เรามาดูด้านหน้านะครับด้านหน้า นี่ยังมีนะครับรอยหยก ให้เราเห็นอยู่นะครับนี่ เห็นไหมครับความงามที่เป็นธรรมชาติ ด้านหลังเนี่ยเขาจะเห็นเป็น เม็ดพระธาตุเกิดขึ้นใหญ่มากเลยนะ เห็นไหมครับนี่ ความงามของธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเราไปดูมือนะ มือที่ท่านเอามาวางไว้ท่าบนหน้าตักเนี่ยเป็นเช่นไรเราจะไปดูกันนะ เพื่อนๆด้วยเห็นไหมครับนี่ มือขวาทาบมือซ้ายวางไว้ที่หน้าตัก เราก็เห็นชัดเจนนะครับ <coughs> เห็นไหมครับเนี่ย สิ่งเหล่านี้ทำให้เรา เห็นทำให้เราสังเกต ซึ่งความแตกต่างกันมีแน่นอน นะเพื่อนๆความแตกต่างมีแน่นอน พระแท้พระโรงงานเนี่ยเราแยกแยะได้นะ เพื่อนๆดูเนี่ยดูฐานแต่ละฐาน มีเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเทาติดนะเพื่อนๆ แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าเม็ดแดงเม็ดเทาคืออะไรประสบการณ์ไม่มีดูแต่ว่าพระจะเอาไปขายได้นี่ ก็ลำบากแล้วนะเพื่อนๆเรา ดูความสวยงาม เราดูด้านข้างเป็นไงครับเนี่ย ดูด้านข้าง เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเทานี่เกลอะเลยนะครับนี่ สวยงามเป็นธรรมชาติ เรามาดูขอบข้างอีกด้านนะเพื่อนๆ ความงามที่เกิดขึ้นในองค์พระ หา ดูยากหาดูลำบากนะเพื่อนๆถ้าเราไม่มีโอกาสได้ สัมผัสพระแท้จริงๆเราไม่เห็นหรอกครับ อย่างนี้ พระแท้ก็เรียกว่าแท้ที่องค์พระนะ เพื่อนๆดูเม็ดหยกนะครับนี่เม็ดหยกมีทุกจุดมีทุกที่นะเพื่อนๆเนี่ย เม็ดหยกเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเทานี่ครบ เพื่อนๆดูได้เลย สังเกตได้เลย ศึกษาได้เลยนะจากองค์จริงเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ มวลสารนี่ครบ วันนี้พ่อใหญ่มหา เหนื่อยนะครับวันนี้ ใกล้จะสอบปลายภาคนี่โอ้โหเราต้องติวเข้ม เสียงปาก ตะโกน แล้วก็ เหนื่อยครับเหนื่อยล้าเสียงก็จะออกแบบ ขาดขาดให้หาย เก็บคอเหมือนคน คล้ายจะเป็นหวัดนะ เพื่อนๆดูเข้ามาดูเข้ามาชมก็พิจารณา ช่วยพ่อใหญ่มหาหน่อย ว่า พระที่เราเห็น สิ่งที่เราเห็น ควรจะเป็นยังไงสมเด็จแท้เนี่ยควรจะเป็นยังไง ยุคต้น200ปียุคกลาง170ปียุคปลายเนี่ย150ปี ความเหมือนและความแตกต่างกันเนี่ยมีแน่นอนนะ ดังนั้นเมื่อเรา มาเจอ พระสมเด็จแท้ เนี่ย เราเห็นเรารู้เราส่องเราสัมผัสได้เนี่ย พ่อใหญ่มหาเชื่อว่า เพื่อนๆหลายท่านก็เป็นอย่างนี้นะครับ เรียกว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัว ยิ่งถ้าเราได้สวดมนต์ไหว้พระสวดคาถาชินบัญชร จิตใจเราไม่วอกแวกมั่นคงยึดเหนี่ยว ในหน้าที่ของเรานะเพื่อนๆดู เห็นไหมครับนี่ ดูความงามเป็นธรรมชาติทีเดียวนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ